ครับผมนายอิทธิพล ศรีพรหมครับ
สวัสดีครับผมนายพิสิทธิ์นาสังครับ
สวัสดีครับผมนายณัฐวัฒน์ จำจำรัดนะครับผมวันนี้ผมจะมาอธิบายการวัดตัวต้านทานปรับค่าได้นะครับผมหรือ volume นะครับ10กิโลโอห์มอุปกรณ์นะครับผมก็จะมีตัวต้านทานปรับค่าได้10กิโลโอห์มแล้วก็มัลติมิเตอร์ครับผมโดยการที่จะวัดนะครับผมจะตั้งค่าย่านวัดไปที่คูณ100โอห์มนะครับผม และทำการ0โอห์มครับผม ให้ค่าได้0โอห์มนะครับเพื่อความเที่ยงตรงต่อการวัดครับผม โดยการ วัด ขาที่1กับขาที่3นะครับผมไม่ว่าจะหมุนไปทางซ้ายสุดหรือขวาสุดนะครับผมยังไงก็จะได้ค่าอยู่ที่10กิโลโอห์มครับผมอันนี้ผมจะลองปรับไปที่ ซ้ายสุดนะครับ ครับผมก็จะได้10กิโลโอห์มนะครับผมแล้วเดี๋ยวลองปรับไปที่ขวาสุดครับ ก็ยังได้10กิโลโอห์มอยู่นะครับผม แต่ถ้าเกิดเป็นการวัดที่ ขาที่1กับขาที่2ถ้าเกิดปรับ วอลลุ่มไปที่ทางซ้ายสุด ค่าความต้านทานจะเป็น0นะครับผม แต่ถ้าเกิดปรับไปที่ขวาสุด ค่าความต้านทานจะได้10กิโลโอห์มนะครับ ส่วนขาที่2และขาที่3ถ้าเกิดปรับไปซ้ายสุด จะได้10กิโลโอห์มนะครับแต่ถ้าเกิดปรับไปขวาสุด จะได้0โอห์มนะครับ ก็คือสรุปก็คือครับ ถ้าเกิดวัดที่ ขาที่1กับขาที่3ไม่ว่าจะปรับวอลลุ่มไปทางไหนก็จะได้10กิโลโอห์มนะครับผมแต่ถ้าเกิดวัด ขาที่1กับขาที่2กับขาที่2กับขาที่3ค่าจะสลับกันนะครับผมตาม การหมุนนะครับ ขอจบการสาธิตครับผม